สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์สุขูสุคนะพี่น้องเด้อเมื่อนี้พี่น้องเอ็กซีมาหาคุณจิตดอกับลานน้อยพี่น้องลานเพิ่นมาดินน้ำพี่น้องไหมเนาะเอาเพิ่นมาดินน้ำอยู่หน้าเพิ่นไปขายเครื่องกับแม่เพิ่นพี่น้องลานน้อยคนที่มาเปิดกองตะกี้เพื่อนพี่น้องเลยคนที่คีบเก่าๆตะกี้ผููเพิ่นชวนหาคุณจิตดอเพิ่นวะเพิ่ยจะคุดแจ็กเสืเ้อแจ๊คตัวละ โอเคนะพี่น้องเนาะติดตามหอส้มเบิง่งนลานคุยจีรอพี่น้องเห้ยย้ํานี่บ่คุยคุยจิีรอบ่ฮะย้ําสิพี่หน้ามาเจี๋ยแหละพี่หน้ามาจับเตี๋ยป้าป้าไปก่อนเสียมนะสวัสดีป้าลุงสิสวัสดีป้าลนะุงเออไปคุยจีรอไปไหนไป ขี้รอเลอยเลใช่ไหมใช่ขวยจิโรอนะบอใช่ขวยจิโรอเห็นอยู่ว้อจักจ่อขวยจิโรอนะนี่ขวยจิโร่เนี่นี่แม่นี่ยเนี่ยขวยจิโร่เนี่นี่อันนี้ขุดเบิังแล้วบังสับตีนเด้อเห็นบ่งหัวมันไหนบะอ <laughs> เห็นบ่งหัวะเออเห็นหัวซ้ำมันมนี่ กุได้อยู่บ่านี่ซับตีนได้ใส้กินอยู่บ่านี่ฮะบ่ใส้กินอยู่บ่านี่ดูมาหาคุณจิรอว่ะหาหังบ่เป็นน่นนี่คุณหาเบิ่งหาหัมันไงเห็นบ่ เฮ้ยเ hey. วิ่งหูยังไักอันนี่เบื้องเสียงหูเหรอไหมแล้หน่อยมาเห็นคุณจิตร้อพี่น้องเลยคุณ <c ười> ถึงบ่อไหน,นถึงบ่อบ่อมันใจบ่อปรถึงนหนเห็นบ่อถึงไหน, <c ười> นเฮ้ย hey. หูเห็นบ่อหูไหนเะฮ้ <c ười> hey. เห็นหู้อะไรนี่คุดๆๆดคุดเสียจากโตเลยเนี่ยบ่เมือนเนี่ฮะเสียจากโตเนี่ยน้ <c oughs> องสับตีนเนี่ยแม่ดีดีได้ก่อนเสียบลงหน่อยสับตีนจุบ๊บนะะให้หูอห็นรอบเหนีอนหูนะเล่ห้องปองคุดไป โอ้น่ะเออคุดคุดคุดได้คลิปหนึ่งก็แม่นตหนึ่งมาจักอันนี้เฮ้ยถึงบอบบอบอ่บอจะคุดกระปูถึงอันนี้แม่นบอนี่งรวบจักอันนี้ไปเดิ๋มาคุดจีด้เด้อซะ กิอน้ำกันเด้อใช่น้ากันเดนอเอ่อแจวอยู่บ้านนี่บ่ฮะบ่ิอได้กินอยู่บ้านี่อ๋อคืนได้บ่วนนี้น,นั่นนั่นอขาเลยโอ้อ่า ลองซับก้นมนเนอเดนอขนคุดนะคุกกิโลแล้วว่าหรือมา,มาหางัดมา,าหัดกิโลง,งเฮ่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 เ่เฮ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 ่เ่เด่่เฮ่เซืเฮ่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 เ่อฮ่เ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 ่เฮ่อฮ่เฮ่เ่ฮ่่่ ขายเครื่องขายขายเครื่องยังแมไ่ไงขายหมักเตง่งขา,มา,มายมักเต่อ่าคืออม่ากินนล้วเนีหมักแต่นะเอามาอยู่บ่ได้ขายดีว่หมักแต่งไงฮะที่ไหนคุณจิโร่คนไหนนี่เนาะพี่น้องเอ้ยไงแต่ตัวตนเพิ่นโตนึ้งสี่นาทีแล้วเนี่ยนึกมาถึงอยู่ ฮะยังมีแต่ขี้ดินทซื่อนั่นน่ะเฮ้โหนเห็นจะว่าโห่ะอ้าวมัได้างถวยว่ามันไหนมด้มาดางถวยอยู่เฮือนบ่แต่เก่าพคนอยู่เฮือนพี่น้องไอ้เด็กหน่อยสนิทกันดังมุจักดังถุยดังบ่วงพี่น้องหรือว่าเก่งเถิดพี่น้องไอ้เฮือนอยู่ซานมันก็ดางถวยดังบ่วง เออจิมเหแน้นี่ยเฮ้ยถึงบ่ไลบ่อ้าวตัวนั่งกระลืนนี่เพิ่นส่วนมาหาคุดพี่น้องเลยไปคุดจิรอเพิ่นไปขี่สาถือถือคุถือยังมากไม่น้องเไยกระตุกกระติกมาถึงยังมันยักอันนี้ไล่บอไล่บ่หน่อยเะ อ้าเอ้านั่นโอ้เพื่อนวัดวันในเสือเหมือนเฮ้ยได้บ่อจะมากลายหัวไมได้ไปจักฮะเคลียวบมึงดูวยโหดขันกุ้มแมนี่เอ๊ะเห็นบ่บ่ lên mò. A có một thế này. Sửa vào làm bất mà này. mùi hên mà, bên bà. À, bà bà này mùi sai à. <laughs> à, này mùi sai bên này mùi sai bên phải bên เอาลเลยถึงไหนบอฮะถึงนะโอ้เก่งแท้นี่ใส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 ่จงเอาจงเอาเออโอ้กอ,องก้น <c> ห <ười> ัวจะหมดลงคุม้มไหมนี่เอ๊ะถึงบอเอ๊ะฮัม Ôi, oh, chân đông này nó Hả? <laughs> <Ô, ô, ô. cười> này chạm ăn chạm Con khỉ gần với nào nghe mạng mạng chạm cái mạng mạng Tụi nhảy Ô, đây tụi mình nè kinh thế này ไปหาคุยอีกนะมไหมไปหาคุยจิดอยู่เฮ้ยคุยไปไหนเม่นบบหาของรู้ไปคุยจิโด,น,ดน,นะนหาคุยไปไหนตะ้นอ,นนองซับปีนเด้อฮะคุดจุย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  หูเห็นบัเห็นบ่หูทางไหนทางนั่นหอเข้าผัเห็นบ่เบื่องสีขุดสีหาหูเห็ไหมขุดขุดคุดคุดคุดฮะเฮ้โอ้ถึงเนนี่เฮ้โอาโอ้อ้โอ้อ้โออาโอ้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 อ้โอ้เอ้โออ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 อโออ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 อโอออ้อออ อาวัอ้าวอ้าวเอาเอาเอาจัอะไนองโอ้หอ้ดินจับเส็ดโอ้ะไนี่สงตัวใช้ไปหาขวยไหมดู้ไปหาดูขวยมันนี่ฮะเออขุดด้วยขุดดหาหูเลยหาหาห คุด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 ุดุดถึงว่ามันเนี้ฝนตกเลยพี่น้องเลยเต้นออกเลเฮ้เออเดเสียงคุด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 คอดคอดเบิ้งขินน่ะเคยเห็นบ้านมาไปใชยังไม่เห็นฮะเอาเสียเอาอันเอาเสียมันเคี้ยวเคี้ยวมงดู เคลียทึ้งพี่อรูมนั้นเอาเสียมันเคลียบบ้างอืเอเรื่อเสียมันเคลียบบ้างนี่เคลียบวนน,นนี้เคลียบวนนี้อาเบิ้งบันนี้อือเบิ้งสิเคลียให้เด้อนี่บันนี้วนนี้นี่น,น,นี่หน้าแม่ตัวจักนิรุน

อ้อมตุ้งลุกอีกแน่น้าลงอีกเลยฝนตกเลยนี่ป้าจะหน่อยข่อไปส้นไปฝนตกเลยนี่จับเลยบอฮะเมนเฮ้ยมันไต้เมื่อเจ็บจับเอาไหมจับแขงมันด้วย เออเอาเฮ้ยเ <ítulo> <displayed, S 1> ห <simple. S 1> oh, hi. ็นบอเห็นบอเห็นบ่เห็นบอเห็นบ่เห้นบ่เฮ้ยบ่มืได้เอาเสียมเขียวรถเสียมเขียวรถอากึนตาฮึ่มอาเนอากึ้นตารด นี่นั่นเฮ้ยเห็นว่าจะรอมา่งราเฮียเลกยักมาไงเฮ้ยโอ้โหมันแมไไหมตายเล้ยนขี้แตก <c oughs> ปไปไปเงยไปนี่ไปจับเอาเสียมนี่เฮ้ยตัวนี่เห็นปะเฮ้ยเต้นมากินนี่บนนี่หาดูกกิรอมเต้นมากินนี่แถวแถวตีนนี่หาดูกกิรอมมาแถวแถวตีนนี่เอ้ยแค่หัวมันร้อนนั่นไงเฮ้ยในครูนี่โอ้ยเบิ่ง โอ้ยเนาะโอเคเล้วพี่น้องเล้วสังเกตบภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องฝากคนไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้ฝากกดกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องมุนี้ก้าถ่ายคลิปกับังานที่พี่น้องเอ้สอนดานเพื่อนคุจิดอเพื่อนอยากคุจิดอเพิ่นไหมป้าไปแบบเมื่อไปเมื่อเที่ยงมือนก็ฝนตกนะฝนก็ตกพี่น้องเอ้เหมือนฟ้าเหมือนฝนกันมาป้าไปข่าวเที่ยงวันนี้ Kau siang, kau siang Puntuk, puntuk